بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับขอความสันติสุขจงประสบแด่นักเรียนของคุณครูนะครับรวมทั้งผู้ปกครองที่เข้าร่วมดูอยู่ตรงนี้นะครับนะวิชานี้ครับวิชาฟิกครับเราเจอกันในวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับนะ ในเรื่องของวิชาฟิกนะครับ เราในบทแรกๆครับเราจะพูดกันในเรื่องของรุกลอิสลามรุกลอิสลามที่ทำให้เรานั้นเป็นมุสลิมที่ดีนะครับบทที่หนึ่งครับก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนในตรงนั้นนะครับ เราจะ พูดถึงความหมายของคำว่าอิสลามครับอิสลามนั้นหมายถึงสันติ ดังนั้นนะครับศาสนาอิสลามจะหมายถึงศาสนาแห่งความสันตินั่นแสดงว่าถ้าใครนั้นเป็นมุสลิมที่ดีนะครับเขามุสลิมที่อยู่ในหลักการของศาสนานั้นเขาจะ ไม่ ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงกำหนด นะในกรอบนั้นนอกจากเรื่องของการศรัทธาแล้วก็จะมีเรื่องของการปฏิบัตินะการปฏิบัตินั้นอยู่ในองค์ประกอบของรุกนอิสลามห้าประการนะห้าประการนั้นนะครับเราเปรียบ รุกนอิสลามห้าประการเหมือนอะไรครับนักเรียนดูคุณครูวาดให้ดูนักเรียนนะห้าประการเราเปรียบมันเหมือนกับอะไรเนี่ยรูปอะไรครับนักเรียนมองเลยครับ รูปอะไรครับ วาดรูปอะไรให้ดู อ่ะ รูปบ้านใช่ไหมครับ บ้านหนึ่งหลังครับก่อนจะมีบ้าน เขาจะต้องมีอะไรก่อน นะเขาต้องมีเสาครับ เสาเพื่อที่จะค้ำให้บ้านมันอยู่เราเปรียบเสา เหมือนกับรุกนอิสลามเปรียบบ้านเป็นอิสลามในตัวเราครับ นะ ถ้าเกิดเราไม่ปฏิบัติอย่างเช่นวันนี้ครับ เราไม่ปฏิบัติ เมื่อมีสตังค์ครบสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง ต้องไปทำฮัจญ์แล้วมันมีข้อห้ามไม่ไปครับ เราก็ลบเสานี้ออกไป เดือนรอมฎอนมาถึง ฉันจะถือศีลอดจะหยุดดื่มหยุดกิน ไม่ถือศีลอดหิวกินตลอดแล้วก็ลบอิสลามของเราไปศีลอดของเราไปมีสตังค์เยอะๆครับครบเงื่อนไขแล้วไม่ออกซะกาตเสียดายลบออกไปถึงเวลาละหมาดไม่ละหมาดลบออกไปนักเรียนคิดว่าบ้านหลังนี้ครับที่เราเห็นอยู่จะอยู่ไหมครับไม่อยู่แล้วโดนลบหายไปเพราะว่าคำว่าอิสลามไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาถ้าเขาปฏิบัติห้าประการที่ครบสมบูรณ์ครับแน่นอนเราสามารถประกันได้เลยว่า ตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นบุคคลที่เป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์ ลักษณะนิสัยของเขาก็จะอยู่ด้วยกับความสันติสุขนะนักเรียนอ้าวนักเรียนมาเปิดบทที่หนึ่งเลยครับเห็นบทที่หนึ่งไหมครับ บทที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งครับเรื่องของอาอัรกานุลอิสลามีรุกลอิสลามมีห้าประการเรียนดูดีๆนะรุกลอิสลามมีห้าประการครับ จุดประสงค์ของบทนี้ครับต้องการสามารถบอกรุกลอิสลามได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราบอกว่าอ้าวนักเรียนละหมาดห้าเวลาอยู่ในรุกลอิสลามใช่ไหมนักเรียนตอบว่าใช่รุกลอิสลามข้อที่อะไรต้องตอบได้ว่าข้อที่สอง นะส่วนรายละเอียดของการปฏิบัติมันจะไปเรียนในบทบทอื่นต่อไปนะครับอ่ะ รุกลอิสลามห้าประการครับอันที่หนึ่งกล่าวคำปฏิญาณตนปฏิญาณตนหมายถึงการยืนยันตนยืนยันว่าอะไรว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของเรานะเมื่อปฏิญาณตนแล้วครับศาสนาจะตัดสินของคนนี้นะว่าเป็นมุสลิมเมื่อเป็นมุสลิมสิ่งแรกที่จะต้องปฏิบัติเมื่อถึงเวลาคือการละหมาดละหมาดมีห้าเวลานะละหมาดห้าเวลาครบสมบูรณ์เรียบร้อยครับมาทำมาหากินมีสตางค์แล้วถึงเวลาก็ต้องจ่ายซะกาตนะเดือนรอมฎอนครับเดือนหนึ่งมาถึงซึ่งผ่านมาไม่นานเลยนักเรียนถือศีลอดหรือเปล่าครับในเดือนรอมฎอนเนี่ยครับเราจะต้องถือศีลอดทุกคนก็ที่เป็นมุสลิมที่ครบเงื่อนไขก็ถือศีลอดนะแล้วก็ข้อห้าคือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับถ้าเราปฏิบัติครบสมบูรณ์โดยที่มีเงื่อนไขกำหนดนะครับว่าอ่าคนคนนั้นเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับถึงเวลาก็ปฏิบัติครบสมบูรณ์ประกันได้เลยครับสิ่งที่เขาหวังไว้อย่างเช่นเขาหวังจะได้สวรรค์เขาหวังจะได้การตอบแทนที่ดีเขาต้องได้แน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะบอกไว้ตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยอยากจะให้รู้จักแค่นี้แหละครับว่ารุกนอิสลามนั้นมีห้าประการนะจำดีๆนะปฏิญาณตนละหมาดซะกาตถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์วันนี้คุณครูพอแค่นี้ครับนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปที่คุณครูจะส่งไปที่หลังซึ่งอาจจะเป็นวันเสาร์นะครับนักเรียนอันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์